ครับนี่ครับโอ้กินให้ดูนะครับเนี่ยเปรี้ยวนะไม่สบาย เป็นไข้หวัดมาตั้งแต่เมื่อวานนะไม่ค่อยดีเลยอาการไม่ดี พอดีได้พักนะอยู่บ้านหน่อยนะครับก็ หิวส้มมาแหละคนเป็นหวัดเป็นไข้มักจะกินส้มหิวส้มนะก็ไปเอามะม่วงมายำ นะใส่ต้นหัวหอม ใส่หัวหอม ใส่ไอ้ พริกนะพริกป่น แล้วก็น้ำปลานะแล้วก็ผงชูรสครับ เนี่ย กินให้ดูนะอร่อยนะ เปรี้ยว เปรี้ยว มะขาม มะขามน้อย นี่จิ้มเลย เปรี้ยวๆ หรือเอามะม่วงมานี่ก็ได้ เอามาจากต้นเลยนะไม่จะมาล้างเลย เพราะผมไปเอามาใหม่ๆไม่ได้ฉีดยามัน ก็กินได้ นี่ กินแบบสดๆแบบนี้ ลองดูดิ มะม่วง มันก็ <coughs> ทำให้มันสดชื่นนะครับเพราะว่า คนไม่สบายคนไข้นะคนไข้ ถ้าเราไปนอนมากๆมันก็จะปวดหัวเป็นเหนื่อยนะปวดเมื่อยตามตัว ก็หิวส้ม หิวส้มก็กินเนี่ย อากาศเปลี่ยนต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศเปลี่ยน นะ มะขามอยู่ที่บ้านนะครับเนี่ยปลูกไว้มันก็มีประโยชน์หมด แต่ถ้าเราไม่ปลูก ต้องไปซื้อเขาเวลาหิว มันก็ไม่มี หรือเราซื้อเขาแพง มะม่วง ไม่ต้องบอกอ่ะอร่อยกินสดๆอย่างนี้อร่อยครับธรรมชาติดีอ่ะผมว่า ไม่ต้องไปปอกเปลือกปอกอะไรยุ่งยาก เพราะเราปลูกเรารู้ว่าไม่ได้ใส่สาร พิษไม่ได้ใส่สารเคมี ไม่ได้ฉีดยา พอได้กินของเปรี้ยวนะ มันก็จะรู้สึกดีขึ้นนะ คนไม่สบายนะ วันเนี้ยอย่างดีเลย ถือว่าอย่างดี ของดี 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 มะม่วง ยำมะม่วง ยำมะม่วงใส่หัวหอม แล้วก็พริกป่น แล้วก็ไอ้น้ำปลา แล้วก็ผงชูรส ชามมาเริ่มกินคนเดียวหมดเลย นะ ชามมาเริ่มกินหมดแล้ว ไม่หลายแล้ว เผ็ด <coughs> เผ็ดเหมือนกันนะ เผ็ดแล้วครับทีเนี้ย เริ่มเผ็ดแล้ว <coughs> แสดงว่าเริ่มจะหาย <coughs> ถ้าเผ็ดก็เริ่มจะหายแล้วมั้ง แก้อาการสองหลองสองแหลงครับ เนี่ยครับ คืออาหารของอีสานครับ สวัสดีครับ